แข่งมื้อนี้สิ <laughs> เห็นหน้าก็หัวแล้วก็อยากหัวแล้วบัดนี้ เอ้ย อย่ายิ้ม
แตงโม
เอาสองเฒ่า ลาวอยากแข่งกินบักแตงโม จักคลิปบ่ แม่ใหญ่ขอจักคลิปเถอะนะ เอา ถ้านับ 1 ถึง 3 เริ่ม อย่าฟ้าวจับ เอา รอฟังสัญญาณก่อนแม่เนาะ หนึ่ง เอา ผู้ใดกินหมดได้หยัง
ได้หยัง ได้กินอีกเปียง
ได้
ได้กินอีกเปียง เอาเปียงให้มา
ผู้ใดกินหมดก่อนได้กินอีกเปียงหนึ่ง เอา รอฟังสัญญาณ หนึ่ง สอง สาม เด้อ ผู้ใดกินหมดก่อนได้กินอีกเปียงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เริ่ม เอา
โอ้ย เสียเปรียบ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว <laughs> ยายติ๋ม เร็วเร็ว <laughs> ตายแล้ว แค้นบักแตงโมเด้อบัดนี้ เอาเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว อยู่ ยายติ๋มบ่มีแข้วแล้วสิหมดก่อนละบุญบุย กัดได้บ่บักแตงโมนั่น
กัดบ่ได้
ตายแล้วบัดนี้
แค้นแล้ว
แค้นบักแตงโมน่ะ เร็ว เร็วเร็ว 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 เนี่ย รางวัลอีกเปียงหนึ่ง เร็วเร็ว ยายติ๋มบ่มีแข้วแล้วสิหมดก่อนแล้วเนี่ย เอา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เบิ่งหาดคิ้วหาดคอเต็ม
หลายเดียว
ยายติ๋มแล้วกัดเอา กัดเอา พูดอะ โอ้ย จนสิ 5 นาทีแล้ว บ่ได้มีไผหมดอยู่ เร็วเร็ว
แล้วลองหัวแล้ว
เอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อย่าห้ามพูดบักแตงโมออกมานะ
หมดแล้ว
ผู้ใดหมดแล้วยกมือขึ้น นะ ใช่ มึงแดงเต็มอยู่
รางวัล รางวัล รางวัลผู้ใด
กินอีก
ได้แล้ว กินอีก
ท่านละ ท่านละอยากตั้งหลาย เจ้าตั้งรางวัลเองดิ กินก่อน
โลก
กูกินก็ได้ว่าติ
เอาไปหมด
โอ้
ปวดเอว
พอแล้วล่ะวะ
เอา โอ้ย